และนี่คือชุดแปลงเวลไฟอัลพาร์ดให้เป็น Lexus ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ด้านหลังผมแล้วนะครับ ชุด body part รวมถึงระบบไฟหน้าไฟท้าย เรียกได้ว่าแบบทั้งคันเลยทีเดียวสำหรับท่านผู้ชมที่ใช้รถ Toyota เวลไฟและ Alphard อยู่ วันนี้เนี่ยผมเอาชุดนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่ามันสามารถแปลงเป็น Lexus LM300 ได้ เดี๋ยวมาชมกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรใน EP นี้มาให้ดูงานก่อนนะครับ ที่นำเข้ามาว่าเป็นอย่างไรนะครับ ไปติดตามชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มจากกระจังหน้านะครับ มาดูกันนะฮะว่าตัวงานพลาสติกเนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยครับท่านผู้ชมดู งานพลาสติกของเขาเป็นงานฉีดเลยนะครับ เนี่ยครับ ความคมชัดหรือสันเนี่ยแล้วแข็งแรงมากนะครับ นี่ขนาดเส้นเล็กๆนะกดยังแข็งมากเลย นะดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้แผ่นรองป้ายทะเบียนก็เป็นพลาสติกเนี่ยครับ ABS แข็งแรงมาก นะครับ ตัวโครเมียมตัวนี้เนี่ยครับ โครเมียมเนี่ยดูงานนะฮะใสเงา ใสเงามาก นะครับ แล้วก็ตัวสันพวกนี้มันจะไม่เป็นคราบ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ก่อนผมทำ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโฉม Mercedes-Benz อยู่เนี่ย นะครับ เราเลยรู้ว่าเกรดของงานตัวไหนเป็นอย่างไรนะครับ ต้องบอกว่ากระจังหน้าชุด part ตัวนี้เนี่ยเป็นงาน OEM จริงๆนะฮะเดี๋ยวมา ดูด้านท้ายเนี่ย นี่ครับ นี่ฮะหูยึดแข็งแรงมาก นี่ด้านบนนี่พวกหูยึดนะครับ เนี่ย ครับ แข็งแรงจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เสียบเข้าไปกับตัวชุดกันชนหน้าเนี่ยครับ พวกกิ๊บ นี่ฮะ แล้วก็มีตัวรองความแน่นจะอยู่นี้ ดันเข้าไปมันจะกรึบกรึบนะฮะเขาเข้าใจคำว่ากรึบนะ <laughs> นี่ฮะนี่คือแค่กระจังหน้านะครับนะโอเค อันนี้ไอตัวนี้จะเป็นแผ่นบังระหว่างตัวชิ้นกันชนด้านบนกับด้านล่างที่จะโฟลว์นำลมเข้าไป ถัดมา ก็จะเป็นฝากระโปรงนะครับ นี่ครับฝากระโปรงฟังเสียง นะฮะนี่ฝากระโปรงขึ้นรูปมา หลอกขึ้นรูปมาเนี่ยครับเป็นการประกบ นี่ฮะแข็งแรงมากแล้วดูซีน ดูการประกบ ดูยางงานของเขานะครับ เรียบร้อยมากนะครับ ถ้าเป็นงานจีนนะครับ ตัวเนี้ยมันจะไม่เรียบร้อยขนาดนี้ โอเค คราวนี้มาดูถัดไปตัวชุดนี้จะเป็นตัวชุดฝาครอบห้องเครื่อง ด้านหน้านะครับ แล้วนี่ก็ครอบไปอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นพลาสติก ABS เหมือนกัน เนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วก็จะมี ลูกยางมาให้ด้วย ยางกันฝุ่นกันน้ำนะครับที่มาอยู่นี้ถัดมาก็จะเป็นคิ้วโครเมียมที่อยู่ตรงกันชนหน้า เนี่ยครับดูงานของงานพลาสติกของเขา ตรงสัน หรือความเงาเนี่ยนะครับมันจะเรียบเสมอผมให้ดู อย่างคิ้วโครเมียมเนี่ยผมจับงานชิ้นอย่างเงี้ย ในรถ Mercedes-Benz เนี่ยที่ผมเปลี่ยนโฉมไปเป็นร้อยกว่าคันเนี่ยผมก็จะทราบว่างานแบบนี้รับได้ไหมนะครับงานนี้เป็นงานหนึ่งหนึ่งมากเป็นงาน OEM เนี่ยฮะแข็งแรงมากฟังเสียงครับ นี่ครับ ต่อมาครับเขาก็จะมีเป็นชุดนี้ก็จะมีโลโก้ให้อยู่แล้ว LM350 นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นโลโก้ Lexus นี่ครับ นี่เห็นไหมโอเค ต่อมาก็เป็นชุดยึดไฟหน้ายึดปีกข้างของกันชนตัวนี้ยิ่งแข็งแรงนะครับ เนี่ยครับ แข็งแรงมากนะครับเพราะว่าให้กันชนเนี่ยได้ชิดสนิทแน่น ก็ต้องใช้ตัวนี้สำคัญ พวกชุดอุปกรณ์พวกนี้ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ประกอบเข้าไปในไฟนะครับก่อนที่จะไปไฟหน้านะครับมาดูตรงสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ ตัวสปอตไลท์ตัวนี้เนี่ยเขาทำมาเป็น LED นะครับผมเรียกว่าสปอตไลท์ก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในกันชนหน้า ในชุดกันชนหน้าด้านล่างแต่เขาทำมาเป็นระบบ LED แล้วเนี่ยผมสันนิษฐานนะครับอันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้สัมผัสเข้าไปจริงๆนะครับอยู่กันชนด้านล่างเนี่ยเขาเรียกว่าสปอตไลท์แต่การใช้งานของยุคปัจจุบันนะครับด้วยข้อกฎหมายทวิภาคีนะครับรถยนต์ผลิตรุ่นใหม่ๆมาเนี่ยด้านล่างเนี่ยจะกลายเป็น daytime อาจจะใช้เป็น daytime ส่องกลางวันสตาร์ทรถแล้วตัวนี้ติดนะครับหรือระบบ Lexus ตัวใหม่ต้องบอกว่าอาจจะเป็นไฟ cornering เหมือนระบบรถ Mercedes-Benz ที่เวลาเราเลี้ยวแล้วมันช่วยส่องเวลาเลี้ยวถ้าดูจากหลอด LED นะครับระบบมาเป็นอย่างนี้เนี่ยดูครับ อย่างดีเลยครับมีปลั๊กเสียบให้เรียบร้อยเลย ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยไม่ผิดพลาดจากนี้แน่น่าจะใช้งานช่วยส่องเวลาเลี้ยวหรือเป็น daytime ที่ใช้งานกลางวันเวลาสตาร์ทรถต่อมาที่ไฟหน้าละไฟหน้าเนี่ยที่ผมเลือกงานตัวนี้เนี่ยเพราะว่าโรงงานเนี่ยผลิตไฟหน้าให้กับฝาครอบไฟหน้าเสื้อไฟหน้าเนี่ยให้กับรถ Mercedes-Benz รถ BMW ดูเสื้อโคมนะครับพลาสติกเนี่ยอย่างดีเลยมีความแข็งแรงดูหูนะครับแข็งแรงมาก นะครับแล้วดูสัน นะครับ สันของเขาดูงานพลาสติกสันของเขาฉีดงานพลาสติกมาสวย สวยมากแล้วก็แข็งแรง เป็นงาน OEM กระจกหน้าสำคัญที่สุดก็คือดูนะฮะกระจกหน้าต้องใสเงาแบบนี้เราเล่นรถมาเนี่ยเราเคยรู้ว่า เราทราบมาดีว่างานพวกโคมจีนเมื่อก่อนเนี่ยที่เข้ามาในเมืองมาตีตลาดในเมืองไทยเนี่ยใช้งานได้ไม่กี่เดือนโคมก็เหลืองนะครับโคมก็ไปหมดแต่โรงงานเนี่ยผลิตให้กับ OEM กระจกหน้าใสเลยนะครับแล้วก็ทนแดดทนความร้อนได้เป็นอย่างดีที่สำคัญระบบตัวนี้จะเป็นระบบไฟเลี้ยววิ่ง dynamic นะครับตัวนี้เป็น daytime แล้วไฟหน้านี่เป็นระบบ LED ละด้านหลังโคมก็จะเป็นตัวเป็นโมดูลควบคุมไฟหน้านี่ครับเสียบปลั๊กเดิมได้เลย อันนี้ก็จะเป็นชุดปลั๊กมาให้เรียบร้อยเลย นี่คือเสื้อโคมด้านหลัง สวยงามมากนะครับแล้วก็ดูแล้วแข็งแรง มากๆนะครับแล้วเดี๋ยวระบบไฟเลี้ยวระบบจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูส่วนประกอบชิ้นของในกันชนก็จะมีคิ้วโครเมียมตัวนี้ทำออกมานี่ครับ ก็เป็น ABS เหมือนกันวัตถุดิบเป็น ABS นะครับก็จะน่าจะมาอยู่ประมาณช่วงประมาณนี้ พวกประกอบกันชนหน้าโอเคต่อมานะครับตรงคานหน้าสำคัญที่สุดในการที่แปลงเวลไฟอันผ่านเนี่ยต้องตัวนี้เลย คานเหล็กตัวนี้ อย่างแข็งแรงเนี่ยครับ ก็จะเป็นชุดยึดกันชนทรงใหม่นี่ครับเปลี่ยนคานตัวนี้มาได้มาทั้งเซตนี้เลย ยึดกันชนยึดไฟตัวนี้สำคัญนะครับกันชนหน้าตัวนี้นะครับก็เป็นงาน11พลาสติกนะครับ ABS แข็งแรงมาก นะครับนี่ วัตถุดิบก็อย่างที่บอกว่าผมทำรถ Mercedes-Benz อยู่ในการเปลี่ยนโฉมเนี่ยผมจับแล้วรู้เลยว่าพลาสติกนี่มีความแข็งแรงมาก นะครับแล้วก็ดู พวกหู ยึดเนี่ยฮะตามหูยึดต่างๆรายละเอียดของช่องไฟ การประกอบเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันแล้วก็นี่ครับต่อมาก็จะเป็นโฟมรองกันชน นะครับ แล้วก็ตัวกาบ มาพร้อมกิ๊บครบเซตเลย เป็นคู่ด้านท้ายก็จะมีไฟทับทิม นะครับอันนี้คืออลังการมากมาดูด้านท้าย ด้านท้ายนี่ไฟ นี่ครับ ไฟท้ายนะครับสำคัญคือไฟท้ายรูปทรงฝาครอบ แล้วก็ ชิ้นงานนี่ครับ กระจกหน้าไฟท้าย โครเมียม นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ชุดปลั๊กมาพร้อม นะครับก็มาพร้อมกับชุดตัวทับทิมกลางที่เป็นตัวยาวเลยเสน่ห์ของ Lexus อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ทับทิมกลางตัวยาว นะมาพร้อมโลโก้ แล้วก็มาชุดประกอบตรงไฟท้ายกับตัวกันชนท้ายนะครับก็จะมีตัวนี้กันชนด้านท้ายด้านซ้ายขวานะครับ แล้วก็กันชนท้ายนี่เหมือนกันนะฮะ ABS วัตถุดิบแข็งแรงมาก นี่ครับดูเขี้ยวตามเขี้ยวตามรูปทรงนี้ นี่ครับ เห็นไหม อ่ะ ดูแข็งแรงแค่ไหนคือพลาสติกเขาบิดทรงคืนรูปได้ งาน OEM มากนะบิดทรงได้แล้วก็จะมีตรงคิ้วโครเมียมตัวนี้ เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นโครเมียมเป็นงานฉีดขึ้นมานะครับไม่ใช่งานชุบนะ ความโครเมียมของเขาจะไม่ลอกจะทน นี่ฮะ ABS OEM เซตเนี่ยทั้งเซตเลยมันก็จะมีชุดประกอบให้ทั้งเซตเดี๋ยวมาดูกันที่เขาจัดมาให้ก็คือจะเป็นพวกชุดปลั๊กชุดสายไฟที่เป็น plug and play นี่ครับอันนี้ชุดรีเลย์ที่เดินไฟหน้านี่ไฟ daytime ไฟหน้านะครับแล้วก็ คลิปน็อตกันชน มาให้ครบนะครับอันนี้ก็จะเป็น ชุดไฟท้าย คลิปน็อตกันชนรายละเอียดทั้งหมด โอเคครับทั้งเซตนี้นะครับสำหรับรถ Toyota เวลไฟร์ และ Toyota Alphard สามารถเปลี่ยนมาเป็น LM ตัวนี้ได้ในราคาประหยัดมากที่สุดนะครับผมคัดเลือกคัดสินค้ามาให้แล้วเดี๋ยวเราไปติดตามงานประกอบงานทำสีเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรรูปทรงจะเป็นแบบไหนจะดูมองภายนอกแล้วจะเป็นเหมือนรถแปลงไหมหรือจะเป็น Lexus เลยเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับต้องบอกว่าของแท้เนี่ยทั้งเซ็ตเนี่ยอยู่ประมาณ 4-5 แสนวันนี้เราทำให้คุณ save เงินไป เกินกว่าครึ่งหนึ่งนะครับไปติดตามชมก่อนการตัดสินใจมาให้เห็นภาพจริงเดี๋ยวทำเสร็จแล้วใครไม่แน่ใจขับรถมาดูของจริงตัวจริงว่าประกอบแล้วมันเป๊ะจริงๆไหมจัด fitting แล้วมันเป๊ะไหมระบบไฟเป็นอย่างไรใช้งานดีไหม มาติดตามชมกันใน EP ต่อไปท่านใดที่สนใจก่อนหน้านี้ผมลงไปแล้วผมบอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนมาดูงานจริงๆก่อนนะครับบางท่านบอกว่าจะมัดจำบางท่านโอนมัดจำโอนจองมาเลยต้องบอกว่าผมแปลงรถ Mercedes-Benz มาเนี่ยเป็น100 คันบางท่านเคยได้รับบริการกับผมไปก็เลยมั่นใจท่านใดที่ยังไม่ได้มั่นใจหรืออยากจะจองเนี่ยผมบอกเอาไว้ก่อนไม่เป็นไรมาดูงานให้เห็นกับตาว่าสิ่งที่ผมพูดจริงหรือเปล่าเร็วๆนี้ติดตามชมใน EP ต่อไปกับการเปลี่ยนโฉม Lexus LM350 ครับไปครับสวัสดีครับ